สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับ Digimon Tamer ทุกคนเข้าสู่ช่อง Magic Dojo อีกครั้งนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูคลิปกันในวันนี้นะฮะผมโดนัทขออนุญาต ประกาศรายชื่อผู้โชคดีจากกิจกรรมสัปดาห์ที่แล้วก่อนนะครับผม โดยรายชื่อผู้โชคดีได้แก่ เย้ ขอแสดงความยินดีกับ Digimon Tamer ผู้โชคดีด้วยนะครับผม เอาละครับ ถึงเวลาที่เราจะไปรับชมคลิปในวันนี้กันแล้ว แต่อย่าลืมนะครับ เรายังมีกิจกรรมจากผู้สนับสนุนใจดี บริษัท Kid and Kid ตัวแทนจำหน่ายการ์ดเกม Digimon และการ์ดเกมชั้นนำอื่นๆ อีกมากมายอย่างเป็นทางการของประเทศไทย มาแจกท้ายคลิปอีกเช่นเคย โอกาสดีๆ แบบนี้พลาดไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ สวัสดีครับ เราก็กลับเข้ามาสู่รายการ Extra Evolution ของ Magic Dojo นะครับผม วันนี้นะครับผมกิ๊ก Phoenix เอส เอ นะครับผม มาเล่น deck ราชันมังกรครับ
ครับ ส่วนผมป้อดิโอมาเล่น deck อิมพีเรียลดรามอน deck เก่าแต่เก่าเหมือนเดิมครับ
ครับผม ก็ deck สองวันนี้นะครับ ก็เป็นมังกรทั้งคู่นะใช่
ใช่
มันนับว่าเป็นมังกรใช่ไหม
มังกร มังกร
อ๋อโอเค
Ancient Dragon
เราจะมาชิงกันว่าใครจะเป็นสุดยอดของมังกรครับ โอเค เรา ไปเริ่มกันเลยดีกว่าครับผม
ครับโอเค
เอาครับ มาเริ่มกันเลยครับ หาผู้เริ่มก่อนอืม
จุ๊บ
เออ
โอเคครับ
แพ้ไปครึ่งก้าว
ครับผมเปิดไข่เป็นจิบิมอน
เฮ้ย
หัวเป็นวีมอนแจมมิ่ง
ผมว่าเราเป็นศึก
ยอนน้ำโป่งตัวเดิม
อืม
จัวหนึ่งใบ ลงสามครับวีมอน
ไม่ต้องรีบ
เปิดหนึ่งสองสาม
เฮ้ย
เอาไดโดบิมอนขึ้นมือครับ
อืม
ผ่าน turn ครับ
ผ่านนะครับ ก็ตามผมว่าจัวอืมเปิดไข่ครับ นี่ไง บอกแล้วเราศึกชิงสุดยอดมาก่อนเหมือนกัน อีโววีมันครับ จัว
ผมว่าแปลกๆนะ
<laughs> จากนั้นผมลงนี่ครับ อากูมอนครับ
อ้าว
จากนั้นผมโบเป็นบีบีดามอนครับ จัว เปิดห้าใบครับเอ้ยเปิดสี่ใบ นี่ นี่ นี่เราหยิบสองใบนี้เลย
โอเคครับ โอเค มาเขาเทิร์นผมจั่วหนึ่ง
ผ่านครับ
อือหือมาทรงนี้
เอ้ยคุณอึ้งทึ่งเสียวกับมังกรผมแล้วครับ
เดี๋ยวใจเย็น
เฮ้ย
ฟิเกะครับ เฮ้ยมันได้ใบเดียวเฉยเลย
เฮ้ย option คุณเยอะจังอะ
เฮ้ยมันต้องมีอะไรกันบ้าง
เอาเลยผมผมจั่วครับอืมจากนั้นนี่ออกไปเลยน้องวิ่งตีตั้งแต่ไข่ออกไปเลยครับ วีมอนครับ jamming ครับเลือกเป็น jamming จั่ว
เอาวีมอน
สี่ห้า วีมอนยังแข็งแกร่งอยู่ เออจากนั้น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  เนี่ยเขาเข้าไปสามอ่ะทำไงดีอ่ะ อืม จากนั้นผม นี่เลยแล้วกันครับนี่
บบ้ากันอ่ะ
เออออกมาดิครับคุณวีมอนคุณอะ
ขอเชิญครับจัวหนึ่ง ไอ้ใหญ่ว่าเนี่ย
อ่าเจอไปเลยครับดิจิมอนไคซ่า
ออกมาเสียกี่เมมนะครับ
สองเมียมครับผม
โอ้โหเล่นแพงซะด้วย
ใช่ครับโอ้คุณ ในเมื่อคุณจะมาวีมอนแบบผมไม่ได้
โอ้
ถึงผมจะเล่นก่อนแต่ผมก็อ้างสิทธิ์ความเป็นความเป็นคนเริ่มตีก่อน
นั้นผมขอก่อนเลย
เฮ้ยตายคู่อะ
แต่คู่
เฮ้ยเอาจริงไง
ไม่เอาเดี๋ยวโมงบ่อยจั่วเยอะ
เอ้ยเออนี่ครับดิจิมอนไคเซอร์ครับเห็นฝ่ายตรงข้ามเลเวลห้าลงไปตายครับแทบจั่วหนึ่งใบครับ
โอ้โหมันเอาทุกทาง
อ่าผมต้องจั่วทุกทางไม่ว่าทางไหนทางหนึ่ง
อือหือ มาทางนี้อ่า เราค่อยๆพูดค่อยๆจากันนะครับ
เอ้ย สองสีแล้วเราอ่ะ
ใช่แล้ว
จั่วครับผมปัดไข่ เอา ทำไงดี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  อ่าผมโบครับนี่โบตรงสายเลยแล้วกัน
มี
จั่ว
ออปชั่นไหมครับ
ไม่มีครับ
อ้าวทำไมชีวิตมันเศร้าขนาดนี้ครับ
เออครับ
โอเคครับจัวหนึ่ง
นี่แหละครับ มังกรไม่ยอมมาทำสัญญาด้วยกันครับ เฮ้ยขึ้นมาสิเราอะรออยู่ เอ้ย
หนึ่งเมมได้
คุณจะ กักอะไรผมขนาดนี้
ผมขอหาของก่อน
โอ้โหนี่ได้สองอย่างเลย
ไปไหนหมดวะเนี่ยมาเปิดหาหาต่อเลยเพื่อน
เอ้ยก็เดินจัว
อันนี้ใต้กอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผมจั่วไปแล้วอ่ะโอ้เดี๋ยว เฮ้ย ในเมื่อเราไม่มีทางเลือกเราก็แสดงความเก่งกาจเลยครับดอบิ๊กมอนครับ
บึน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 
ดอบิ๊กมอนบอกว่าเมื่อลงมานะครับสามารถดิจิครอสได้ครับโดยการเอาการ์ดที่มีเป็นเผ่ามังกรนะครับหนึ่งใบได้สูงสุดห้าใบนะครับแล้วจะลดสองใบต่อเอ่อลดสองต่อใบที่ใส่ครับ
อืม แน่ใจนะครับมันไม่ได้ชื่อไฟก็อดดากอนนะ
ใช่ครับ ไม่เอาตัวนี้ก็ได้เอ้ยเอาตัวนี้แหละ นะครบรถพอดีเลย วุ้ช
นี่คุณจะไททัลเวฟผมปะครับเนี่ย
นี่ อ่ามันจะกลายเป็นเหลือสามนะครับ
ใช่
เอ้ยอย่างนี้ผมลงไม่ได้เดี๋ยวมันต้องเป็นมันมันจะเป็นสิบสาม
แล้ว ไม่ครับมันเป็นการลดคอร์ส
โอ้ อย่างนี้นี่เองลงไปเลยนี่ตาย
ไม่มี
ผ่านครับ
โอเคครับเอ๊ะมันมีชิงเกคิหรือเปล่านะ
ไม่มีครับผม
ไม่มีโอเค
ศกโคมันมันหมายถึงมันตีได้เลยครับ
โอเค อืม
เอ๊ะเดี๋ยวนะเออใช่มันสามารถลงมาแล้วตีได้เลยติดลัชลัชนี่โหเราแม่ง
รัช รัชรัช
โถเดี๋ยวเดี๋ยวเขางงกันว่าศกโคคืออะไร <laughs> เฮ้ยคุณ
ผมหาทั้งวันแล้วเนี่ยวันนี้
คุณถ้าคุณไม่รีบจัดจานคุณจะไม่รอดแล้วนะครับ
มาอีกตัวมาอีกตัว
เฮ้ย คุณแค่เป็นเบบี้ดากอนเนี่ย คุณสู้ผมไม่ได้แล้วล่ะ
เฮ้ยของแบบนี้ ไป เดี๋ยวเวลสี่ผมไปไหนครับเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ยมาแล้ว
เฮ้ยมาแล้ว
โอ้โหมา
มาเต็มเลย
พรุ่งนี้จะได้เล่นไหมเนี่ย
ไม่ต้องรอพรุ่งนี้แล้ววันนี้ก่อนแล้วจัวนี่ลงนี่วีมอนจัวครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดอบิกมอนครับตี security
สองเช็ค
สองเช็คครับผมเพราะว่ามันมีเทคเมื่อลงสดครับก็คือโทโจ
สองพัน
อืมตัวเล็กน่ารัก
แปดพัน
เอ้ยยังไม่ถึงขั้นหรอก อ่านี่ครับ ใบนี้ทำลาย สามพัน ลงไปหนึ่งตัวครับ อ่าเมื่อถูกทำลายแอบจั่วครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
คุณมีสีฟ้าแล้วอ่ะ
ใช่แล้ว
อ่านี่นี่ผมลงนี่ครับ
เฮ้ย
ผ่านเลยครับผม
เออตัวหนึ่งครับ ไม่ไม่เล่นตอนนี้จะจัดจานไม่ทันแล้วนะครับ
ไม่น่าทันแล้วนะครับถ้าคุณออกมาตอนนี้ไม่ทันนี่คือคุณ หลายเลยนะครับ นี่นี่นี่เต็มไปหมดเลย
ต่อไปผมนี่เสียสองเมมเลยนะ
ไอ้โอ้ผม นี่ไปอีกหนึ่ง
ออกมาปึ๊บปึ๊บสองเมม
เฮ้ยคุณคุณแค่เห็นมังกรผมคุณตัวสั่นลืมเทคเลยครับ
วอสองกันวอสอง
เฮ้ย
ตัวหนึ่ง โอ้โห
เฮ้ยคุณ ยังช้าอยู่ใหญ่ เคลียร์ผมไม่ได้หรอก
เอ้ยลำบากเหลือเกินโอ้โห
เออ ผมมันคือสุดยอดมังกร
สุดยอดมังกร
ใช่มันยอดสุดแล้วเนี่ยมันอยู่ใบบนสุด
มังกรก็มีเหตุผลดิ ผมเชื่อมันในสีเขียวผมแล้วกัน
เฮ้ย เฮ้ยโอ้โห คุณ Tamer เยอะไปเกิน
ใช่แล้ว มันมาทั้ง family
ผมจะปิดฉากคุณแล้ว จัว ปิดฉากคุณด้วยท่าสุดอลังการสองคีเลยครับดอบิ๊กมอน หมื่นสองครับหมื่นสองยังรอดอยู่
แม่ไม่น่าผมหาของเล่นไม่เจอ
เอ้ย เออตายแล้ว
โอ้โหมีเกิน อ๋อ อ๋อโอเคกูนึกออกแล้วกูลืมอะไร
สวัสดีครับ วันนี้ทาง Magic Dojo จะมาแนะนำวิธีการซื้อ product ต่างๆ รวมถึง Single Card ผ่านช่องทางที่ง่ายและรวดเร็วที่สุดภายใน สี่ ขั้นตอนเท่านั้นนะครับ ขั้นแรกเปิดไปที่เว็บไซต์ของเรา ดับเบิลยู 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 ดอท เมจิกโดโจช็อป ดอท เทพช็อป ดอท คอม สอง ล็อกอินหรือสมัครด้วยช่องทางที่ท่านสะดวกได้เลยครับ สาม เลือก Product หรือ Single Card ที่ต้องการ จากนั้นกดใส่ตะกร้าได้เลย สี่ กดสั่งซื้อสินค้า จากนั้นก็กรอกรายละเอียดของท่าน และจ่ายเงิน อัปโหลดหลักฐานเป็นอันเสร็จเรียบร้อย เพียงเท่านี้เมื่อทางทีมงานของเราได้รับข้อมูลของท่านมา ก็จะนำสินค้ามาแพ็คและจัดส่งให้กับคุณลูกค้าทันทีครับ
โอเคเกมเมื่อกี้ดับอนาถไปนิดนึงเดี๋ยวรอบนี้เริ่มใหม่
โอเคครับ
โอ้ศูนย์ครับตัวหนึ่งโอ้โหเข้ามาแล้วครับโอ้สองตัวหนึ่ง
เฮ้ย รอบนี้คุณแก้แค้นผมอ่ะ
ใช่ใช่ใช่
อือหือ ผมจะทำไงดีผมจะทำไงดี นี่ไง
เฮ้ย
หนึ่ง สองสามได้สามตัวครับ
จ่ายเท่าไหร่ครับ
มันลบไปหก
ลบไปหกและเจ็ด โอ้
เอาไปเต็มที่ครับ
ป่านะคุณอะ
อืมผมผมใส่ใจอ่ะ
ใช่ใช่นะอืมโอเคโอเค
ไปเลยดี
ได้ครับมาเถิดจัวหนึ่ง อือหือ
แทบจะหมดมือ
ออกมาเลยครับ แจมมิ่ง
เอ้ย
จัวหนึ่งใบ
เอ้ยจั่วแรงไหมครับ
โอ้โห
การ์ดออกมาหมดเลย คุณแจมมิ่งตัวใหญ่จังอะ
โอ้โหเล่นของแรงเอ้ยไอ้นี่ไม่ใช่มังกรด้วยว่ะ
<laughs> มันคือ เรื่องของข้ามังกร
มาครับมามาขอสามเหลือสองแล้ว
เอ้ย ตัวไหนอ่ะ
เขียวดำครับ
เอ้ยเขียวขึ้นนานลงนอนเลยครับรู้เลย
ใจเย็นนะค่อยๆพูดค่อยๆจากันโวจั่วหนึ่งนะครับ
เอ้ย คุณทำอย่างนี้กับผมไม่ได้
ไหนๆมันก็ไม่ได้แล้วผมขอจั่วสอง <laughs> จะมิ่งจั่วสองใบ
เออน้อง
โอ้โหคือแบบมัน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 พอดีมากแล้วมันเป็นวีมอนบวกเมมอะครับโอ้เหลือสองพอดี
เฮ้ย
จั่วหนึ่งครับ ตัวนี้ครับ
คุณ
ตีหมื่นสี่
ตีอย่างหนัก
ดังนั้น
เฮ้ยคุณ ไม่ให้โอกาสผมตอบโต้อะไรเลยตัวนี้นอนแล้วนอนยาว
ตีหน่อยตีหน่อย เดี๋ยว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 มันมีอะไรแปลกๆโผล่มา
เออตายครับ
เห็นเห็นเมื่อกี้แล้วชีวิตผมไม่ค่อยไว้ใจอะไรหลังจากนี้เลยครับ อ่าผม หาอะไรมาเล่นต่อเนี่ยผมให้สี่เลย เผื่อเขาจะลงดอบิ๊กมาอีกตัวหนึ่ง
จั่ว
โอ้โหนี่มาทั้งคู่เลยเนี่ยขอดูหน่อยสิอ่าเอานี้มา
เอ
น้องตัวเดียวพอแล้ว
อ นี่ผมลงสดเลยนี่
โอ้จั่ว
จั่วสองใบ
มา
ผ่าน
active นะครับ
นี่
จั่วหนึ่งใบ เปิดไข่
นี่ มันน่าหงุดหงิดใจเหลือเกิน
น้องหวี มอน จั่วหนึ่ง โอเคนะครับ ผมจ่ายสองโวเป็นพระเอกมาแล้ว Fighter Mode ขึ้นเลยครับเดี๋ยวผมให้โจใหม่
เอ้ยอยู่ๆก็ได้จั่วใหม่เฉยเลย
ผมใจดีผมใจดีแล้วก็ตีเข้าไปหมื่นสาม active จั่วสองใบแล้วก็เมมบวกหนึ่ง ผมเป็น Jamming All the Day ตีอีกทีนะครับ
เฮ้ยเฮ้ยคุณ
สองครับจั่วหนึ่ง
มันจะขาดเกินไปป่ะครับคุณ
นั่นเดี๋ยวครับ สามครับ
เอ้ย
ผมใจดีให้สามเลย
เอ้ยแย่แล้ว ผมก็หวังพึ่งสีเขียวผมนะครับ
งบหนึ่งตัว เข้าเทิร์นครับ
จบสิ้นแล้วครับชีวิต
ชีวิตมันก็แบบนี้นะครับ ดันออกไปนะ
ไม่นะ
ไหนๆแล้วผมว่าอย่าให้มันอยู่ฝืนชะตากรรมชีวิตต่อไปเลยนะครับตัวนั้นนะ
ทำไมกันคุณตีก็จบแล้ว
จั่วหนึ่งนะครับ
ทรมานกันทำไม
ไฮโดรอนตี active เมมบวกหนึ่ง จั่วอีกหนึ่ง
จั่วต่อไป
นี่เมื่อกี้ตีก่อนนี่วีมอนผมเป็นปุ๋ยไปแล้ว ไปเลยครับ
เออ ทำไมรวดเร็วอย่างนี้
โอ้แน่นอนครับเด็ก speed นิดเดียวแค่มันมันมันเกิดอุบัติเหตุมา
มาเรามาเริ่มอีกรอบ
ครับ
วันนี้ผมขอทวงคืนสิทธิ์ผมหน่อยครับเริ่มก่อนครับ
ก่อนมา
เปิดใคร ไม่อยากเริ่มก่อนเลย
ไว้
นี่ผ่านเลย
นานี้ แล้วจั่วหนึ่ง มันใคร วีมัน จั่วหนึ่งโอ้โห
ทำไมผมไม่มีวีขึ้นมือ
เติมเติมของมาเติมของก่อน
เออไม่นะ
สองสามโอ้โหนี่มัน เกือบจะเป็นเบอร์ตอง
เออไม่นะ
โอเคครับให้ไปสองครับ
เดินจัว
จั่วหนึ่ง
แย่แล้วสิ
มาซากะ
อืมไม่รอดแน่
บากาดะ
ผ่านแล้ว
บานา บานาน่า
ไม่นะ
จั่วหนึ่งครับ
ไม่
ไปเลยครับ
สีเขียวต้องช่วยผมแล้ว แหละตอนนี้
X V หนึ่ง Security Attack จั่วหนึ่ง บานาน่า
ว้าว
โอ้โหเล่นกันอย่างนี้เลยนะครับคุณ
น่าจะไม่รอดแล้วครับ
มันจะมีตัวม่วงๆโผล่ไหมครับเนี่ย
อาจจะมีนะ
มาครับ เอ้ยผิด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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ผิดผิดตัวผิดตัวผิดตัว
อันนี้ตัวเขียวเหรอ
ตัวเขียวตัวเขียวตัวเขียวมา จั่วหนึ่งใบจากการ Evos โอเคนะครับ Security Attack Jamming จั่วสองใบ
เออไกเซอร์เนลไม่มีตัวใหญ่
ไม่มีอะไรให้ถอดเลย
ใช่เลย เศร้าจัง
หวังว่าคงไม่มีตัวม่วงๆมานะครับมีความผิดเลยให้ไปสอง
เอ้ย
จั่วหนึ่ง
จัว ทำไงดีทำไงดี
ผมผมก็จะช็อกตายช็อกน้ำตายกับใบนั้นนะครับ
เราเราต้อง นี่ครับวัฒสัญญามังกรครับผม นี่เลย โฮลี่ดราโม
นี่มันสีเขียวสามพอดีหิวสอง
เออโดนสิโดนเลย แล้วเราทำไงต่อดี เขาคง มันจะมีตัวจับนอนเหมือนตัวนั้นใช่ไหม
จะมีไหม
จะมีไหมนะ
นั่นสิมีไหม
จะมีไหมนะ จะมีไหมนะ อืมกลัวมีตัวจับนอนจังเลย
นั่นสินั่นสิ
เพื่อความปลอดภัย นี่ครับ พันธสัญญามังกรอีกทีครับจวนหนึ่งใบ
ขยี้ตาแบบ เข้าเถอะจั่วหนึ่งใบ โหก่อนไม่รอแล้วนะ วีมอนจั่วหนึ่งใบ X ปุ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 ยมอน
เฮ้ยไม่มีหรอกครับ
จั่วหนึ่งใบ อือหือ นั้นก็ตีก่อนเลยละกัน ตีครับจั่วสองใบแจมมิ่ง
วีมอน
ไปไหนมันลบ
เฮ้ยเฮ้ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนี่
ได้โอกาสผมแล้วนะ
หนึ่ง
โอ้ขาวจั๊วเลย
สอง สามนี่วีมอน มันรู้ว่าอยากหาของ
เจ้าตัวนั้นคงจะไม่ได้ยืนอยู่ธรรมดาแล้วล่ะ
ไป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 ยืนเป็นเพื่อนพี่เขาหน่อยลูก
เฮ้ย
สามหาเพิ่มหาเพิ่ม สอง สามเอาใครดีเอาใครดี โอ้โห
เออเขาต้องหยิบพวกเดียวกัน
จะหมดมือละไม่ไม่ไม่หยิบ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 เพื่อนมาลูก
เอื้อตายครับพอจบเรื่องอะไรนะ
อ๋อผมลืมไปเลยว่ามี skill ตาย
ใช่มันโดนเด็กตายจากนี่จัวครับ
ผิดตัวไปหน่อยมันเลยเรียกใหม่ไม่ได้
ใช่แล้วอ่ะ
แต่มีอยู่แล้ว ฮิวฮิวสักรอบครับน่าจะฮิวไม่ได้ครับสีเขียวเพิ่งสี่เอง
ใช่ฮิวไม่ได้แล้วอ่ะทำไงดี ในเมื่อผมเห็นว่าคุณยังหาไม่เจอ นี่เลยครับ ดอกบิมอน
เอ๊ะมันละ มันมันฟิวชั่นกี่ร่างเนี่ย สามตัวอ๋อไม่ถึง
สามตัวครับ ยี่
นาง
<laughs> น้อง สามตัวเป็นเจ็ด ผ่านเลยครับ
Active
เออคือทีบู
Draw โอ้โห ดันออกไปก่อน
<laughs> มีตัวจับนอนอีกแล้ว
คุณบังคับให้ผมต้องใช้ไม้แข็งเหรอ
ไหนครับ
ผมขออันนี้ก่อนแจมมิ่งจั่วหนึ่งใบ
ไทโดเวฟ
เรียกออกมาเลยครับ โอ้โห
ไทโดเวฟเลือกมาสองตัว เอ้ยเดี๋ยวนะสองตัวสองตัวเหรอสองตัวเหรอ หรือเจ้าตัวนี้ดีนะหรือเจ้าตัวนี้ออกมาเป็นตัวรุด แมวดีกว่าอย่างนี้แหละ
โอเคนะครับ อืม
อ้าว
ถ้ามาเป็นไททันเวฟอย่างนี้ คงไม่ต้องรอกันแล้ว มาเลย ไพดรามอน จั่วหนึ่งใบ ไพดรามอนสกิลตี้แอทแทกแอคทีฟจั่วเมมบวกหนึ่งแล้วก็จั่วอีกสองใบ ไปไหนลูก ลูกไปไหนเนี่ยลูกคือ จะต้องรอจนถึงมะรืนนี้เลยไหม ติจั่วอีกหนึ่งใบ
อีตัวเล็กหมดเลย
อือหือ มาทรงนี้ถามจริง มืออย่างหนาตราช้าง ที อีกทีนึง แล้วก็จั่วอีกสองใบ สองโอเคครับ น่าเศร้า
มันมีใช่ไหม มันมาแล้วใช่ไหม
น่าเศร้า
ไอ้เจ้าสิ่งนั้น
มันทำมันไม่พอ
อ้า
เพราะว่ามันนอนไปแล้วกว่ากว่าจะจั่วเจอ
อ้า อ้า
เมมมันเกินไปแล้ว ไม่เป็นไร
ตาย
สี่ Double Hammer Spark มัน Active ไม่ได้ แต่ว่า
เชิญ
ผมทำอย่างนี้ได้ ไดสเกตเคน ศูนย์ โอสองเสียดายมันยืนหมื่นมันยืนเกินหมื่นหมดเลยแล้วก็ Active จั่วหนึ่งผ่านแต่เครื่อง
ทำไม อยู่ๆ ก็ออกมาแบบนี้ล่ะ
นั่นสิครับคุณตีผม
เออจั่ว
เกือบหมดแล้วเนี่ย อย่างน้อยชิเลนตอนนี้มันก็ไม่ได้มีรัน
ไม่นะ ไม่นะ ตัวฮิวอยู่นี่ เราทำอะไรไม่ได้มาก เราทำอะไรไม่ได้แล้วจริงๆ ใช่ไหม ใช่ สองคีย์ครับ
ผมว่าแล้ว ดาเบดานี่ <laughs> ผมก็ว่าอยู่ผมจั่วเท่าไหร่ผมก็หามันไม่เจอ
ในเมื่อสู้ไม่ได้แล้ว ดีตีไปอีกทีเป็นสอง ตีไปอีกทีครับ ลบหกพันด้วย
ตัวพันด้วย
ใช่
ไม่ตาย
ไม่ตาย
โอ้ยเจ็บ โอ้โหนี่อะไรเนี่ยโอ้โห
ความหวังสุดท้าย
เพราะว่ามือผมหนาวเด็กแล้วนะ
ผมก็ว่าอย่างนั้นแหละครับ อืม ตัว
ไปหวานเลยลูก
ใช่ ไม่ไหวแล้ว สถานเหตุการณ์นี้ไม่ไหวแล้ว กันดั้มน่ารังเกียจลดขั้นไป
รถรถคันคันดำผม
เชิญ
ก็จะตัวหนึ่งครับ
ไม่ต้องเล่นท่าตีผมฉันบูลลี่ไปถึงไหน
ตีเลยก็ได้ครับ โพซิตอนเลเซอร์
ตายเออ
โอ้โห มือหนากว่าเด็กอีก
เอาละครับก็จบไปแล้วนะครับกับการเล่นคลิปของ Evolution
ครับ เป็นศึกมังกรไป
ไปครับก็ก็นะมังกรเราก็ตั้งห้าสีอ่ะแต่สู้สองสีไม่ได้อ่ะเศร้ามากเลย
แต่โดน Tidal Wave ไปผมก็ช็อกเหมือนกันนะครับ
อืมมันเป็นกิมมิค
อืม ส่วนผมนี่ก็มีตัวตัวพิเศษโผล่มาแต่ว่ามาทำผิดหน้าที่ไปนิดนึง
โหคุณไม่ได้แล้วผมโชว์มั่งเลยตัวพิเศษผมอ่ะผมก็มีผมก็มีนี่ราชันมังกร
อ๋อ นี่นี่ก็โผล่มารอบนึงแต่โดน
ใช่
jamming ไป
เออเออนั่นแหละแล้วตัวสักเล็กเลยนะเล่นเอาตัวใหญ่ <laughs> อ่ะก็ถือว่าเราก็สนุกกันมากนะครับก็ยังไงก็ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตามช่องของ
ครับ Magic Dojo
Magic Dojo ด้วยนะครับผมยังไงก็ลองติดตามเราไว้เรื่อยๆนะครับเราจะมีคลิปใหม่มาอัปเดตเสมอครับผมแล้วก็มีอีเวนต์นะครับที่จัดที่ร้านลองติดตามเราได้ทางเพจ Facebook ไอ จี เราก็จะมีอัพเป็นบางครั้งบางคราวนะ
ครับผม
ทาง ไลน์ กลุ่มเรามีกลุ่มนะครับสนใจเข้าร่วมได้ครับ
โอเค
แล้วก็นะครับท้ายคลิปเรายังมีกิจกรรมอยู่นะครับผมอย่าเพิ่งรีบปิดคลิปรอฟังดูก่อนครับ
ได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากนะครับยังไงก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณริโอนะครับ
ครับผม ขอบคุณมากครับ
ครับ
ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปในวันนี้หวังว่าจะถูกใจ Digimon Tamer ทุกคนนะครับสำหรับกิจกรรมของอาทิตย์นี้จะเป็นการทายผลผู้ที่จะชนะในสัปดาห์หน้านะครับโดยจะเป็นการปะทะกันระหว่างโดยผู้ที่ทายผลถูกจะได้รับ Digimon Booster Team Dragon Roar หรือ อี เอ็กซ์ สาม จำนวน หนึ่ง ซอง เป็นจำนวน สอง รางวัลนะครับ และท้ายที่สุดนี้ขอขอบคุณบริษัท Kidz and Kitz ตัวแทนจัดจำหน่ายการ์ดเกม Digimon และการ์ดเกมชั้นนำอื่นๆอีกมากมายอย่างเป็นทางการของประเทศไทยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พวกเรา และที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้จะได้แจ้งเตือนเมื่อมีคลิปใหม่ๆจากทาง Magic Dojo ไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ